พร้อมแล้วค่ะทุกคน โซนที่หกนะคะ ต้อนรับทุกคนอยู่แล้วโอจะเดินผ่านนะคะ สะพานแขวนกลางน้ำนะคะ ซึ่งตรงนี้เป็นสะพานที่แบบยาวมากๆ และเราต้องผ่านจุดนี้ไปนะคะ ทุกคนพร้อมกันไหมถ้าพร้อมไปชมกันเลยค่ะ ทั้งหมดที่โอจะพาชมในโซนที่หกนะคะ มีรีสอร์ททั้งหมดแปดหลังด้วยกันนะคะ โซนที่หกมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกัน โซนที่หกนะคะ คือต่อจากโซนที่ห้านะคะ พื้นที่ในโซนที่หกเนี่ยประมาณนะคะหนึ่งไร่สองงาน นี่เลยค่ะ เราต้องเดินผ่านศาลาตรงนี้ ถ้าเหนื่อยก็นั่งพักก่อนนะคะ มีบันไดเดินข้ามไปประมาณนี้ สะพานแขวนนะคะทำเป็นอารมณ์แบบว่าธรรมชาติธรรมชาติเลยนะคะ สะพานแขวนนี้ค่อนข้างจะยาวมากๆเลย แล้วเวลาเดินเนี่ยตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ โอเลือกที่จะเดินเอานะ เพื่อจะได้เห็นบรรยากาศนะคะ ทั้งหมดเลย จริงๆแล้วตรงนี้นะคะ ใครที่มาพักเนี่ย ทุกคนเขาจะขับรถนะคะ ไปที่อ่ารีสอร์ทนะคะ ตรงนี้คือจะเป็นจุดนะคะ ทุกคน Lake View นะคะ ที่โอพาชมไปแล้วอยู่ในตำแหน่งโซนที่สี่เห็นไหม อ่า pan ให้ดูก่อน บรรยากาศดีมากเลยวันนี้ นี่คือจุดที่โอเดินมานะคะ ข้ามหรือว่าเดินผ่านสะพานนี้มานะคะศาลานี้นะคะ ปลูกต้นไม้ไว้รอบเกาะเลยนะเห็นไหมนี่คือโซนที่ห้านะคะ เป็นเกาะส่วนตัวต้นไม้มีทุกชนิดเลยนะคะ สิ่งที่โอจะพาทุกคนชมนะคะ ที่อยู่ในเนื้อที่รวมถึงที่จอดรถแล้วประมาณหนึ่งไร่สองงานคือนี่เลยค่ะ ตรงโซนนี้นะคะ ในโครงการนี้เรียกว่า Lakeside นะคะ นี่เป็นพื้นที่นั่งเล่นนะคะทำเป็นสไตล์หินไว้ บ้านทั้งหมดเป็นทรงจั่วมีอยู่แปดหลังด้วยกันข้างในมีหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่ง terrace นะคะ มีเตียงมีที่นอนมีที่แขวนผ้า มีแอร์มีกล่องนะคะ หรือว่าระบบควบคุมไฟฟ้าด้วยนะคะไปโอจะพาทุกคนไปเรื่อยๆเลยนะจ๊ะสนุกมากมันมากเลยค่ะ สนุกของโอคืออย่างนี้ค่ะทุกคน ได้เดินอะไรที่ adventure นะคะ อาจจะแบบว่าเป็นคนที่แบบว่าบ้าๆนิดหนึ่งนะคะ นี่วิวสวยมากบรรยากาศดีมากเลยหนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาททุกคนจะได้นะคะ อี พี ที่หนึ่งถึงเจ็ดที่โอแบ่งโซนไว้แล้วดูสิโอจะเดินจากตรงนี้นะคะ ข้ามไปเรื่อยๆ เพื่อจะพาทุกคนนั้นไปชมบ้านหลังนี้ ข้างในนะคะ ตกแต่ง renovate ใหม่ทุกหลังเลย สวยมากๆเลย ในราคาที่โอแจ้งไป อาจจะมีการต่อรองกับเจ้าของได้มาคุยกันนะคะ เดี๋ยวโอจะพาดูก่อน หน้าที่ของโอคือหน้าที่นำเสนอ ส่วนหน้าที่ต่อรองคือหน้าที่ของลูกค้า ส่วนหน้าที่ลดคือเป็นหน้าที่ของเจ้าของค่ะ เป็นสะพานที่ยาวมากๆนะคะ โอข้ามเกาะกลางมาเลยนะคะ จากโซนที่ห้า นี่เลยมาถึงแล้วค่ะพอมาถึงตรงนี้นะคะ เราก็จะเดินลงไปแบบนี้นะคะ ซึ่งก็จะเป็นบันไดไม้นะคะ ตรงไปตรงนี้คือจะเป็นโซนที่เจ็ดนะคะ โซนสุดท้าย แต่ว่าให้ชมโซนที่หกก่อน ทุกคนจะได้ไม่งงกันนะคะ บ้านก็คือสไตล์ประมาณนี้เลยนะคะ Lakeside หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วันนี้ที่โอจะพาชมคืออยู่ในตำแหน่งนะคะ หลังที่ห้า ระหว่างที่เรากำลังจะเดินไปที่รีสอร์ทนะทุกคน สิ่งที่เราเห็นเป็นธรรมชาติที่สุดคือนี่เลยค่ะ นกยุงนะคะ เห็นไหมจะเดินเล่นอยู่ในรีสอร์ทแบบนี้เลย ได้บรรยากาศสุดฟินมากๆเลยนะคะ ทุกคนไปเดี๋ยวจะพาไปชมเรื่อยๆนะคะ บรรยากาศที่นี่น่าอยู่มากๆเลยนะคะ นี่เลยเห็นไหม นี่ต้นไม้เยอะมากๆเลยนะทุกคนมีทุกชนิดเลยนะไม้ดอกไม้ประดับนะคะผลไม้ก็มีนี่ตรงนี้คือโซนที่เจ็ดโซนสุดท้ายเดี๋ยวพาชมโซนนี้ก่อนนะคะซึ่งโซนนี้เป็นโซนที่หก มีบ้านทั้งหมดแปดหลังต้นไม้เยอะร่มรื่นมากๆเลยเห็นไหม รีโนเวททาสีใหม่ทุกหลังกำลังตกแต่งไล่เก็บงานมาเรื่อยๆนะคะส่วนใหญ่คืออ่าทำเสร็จหมดแล้วนะคะถ้าทั้งโครงการเลยก็ประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเห็นไหม ไปค่ะตอนนี้โอพร้อมแล้วนะจ๊ะทุกคนพร้อมกันไหมไปชมกันค่ะ ทุกคนจ๋าตอนนี้นะคะโอมาอยู่ในตำแหน่งโซนที่หกเนี่ยด้านท้ายหรือว่าด้านหลังบ้านเรียบร้อยแล้วมีทั้งหมดแปดหลังด้วยกันโอให้ชมตัวอย่างหนึ่งหลังนะคะข้างในมีหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่ง terrace หน้าบ้านนะคะซึ่งแต่ละหลังเนี่ยเราสามารถจอดรถได้นะคะรถใครรถมันจอดได้เลยนะคะตรงนี้เป็นรีสอร์ทอยู่แล้วเนาะทุกคนก็คือเวลาที่ลูกค้าเข้าพักเนี่ยก็มาจอดรถข้างๆนะคะหลังใครหลังมันได้เลยแล้วก็วิวสวยมากๆเลยตอนนี้โอมาอยู่นะคะด้านหลังแล้วพร้อมที่จะพาทุกคนนะคะเข้าไปชมอย่างด้านในว่ารายละเอียดของบ้านพักเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะที่แน่นอนที่สุดนะทุกอย่างที่โอพารีวิวไปนะคะตั้งแต่โซนที่หนึ่งถึงโซนที่เจ็ดเลยนะ เจ้าของให้หมดเลยในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาทรวมทุกอย่างให้แล้วนะจ๊ะโอให้ชมตัวอย่างหนึ่งหลังเพราะว่าทุกๆหลังเนี่ยบ้านจะเหมือนเหมือนกันคล้ายๆกันเอาหลังนี้ก่อนนะคะหลังนี้อยู่ในตำแหน่งหลังที่ห้าไปชมกันค่ะ เริ่มแรกเลยคือต้องวิวก่อนเลยอันดับหนึ่งนะคะตั้งแต่โอพาชมจากสะพานมาแล้วนะทุกหลังคือจะได้วิวสวยมากๆสะพานอยู่ตรงนี้เห็นไหมคือเราเดินข้ามมาก็ได้ขับรถมาก็ได้ตอนนี้โอเลือกที่จะเดินข้ามมานะคะเพื่อให้ทุกคนเนี่ยเห็นบรรยากาศเนาะนี่ นี่คือ terrace หน้าบ้านน่าจะกว้างประมาณสามเมตรคูณสี่เมตรได้ไฟฟ้านะคะ ฝ้าเพดานทุกอย่างทำใหม่ติดตั้งใหม่หมดเลยมีมุมนั่งเล่นนะคะตรงนี้หนึ่งมุมชมวิวสวยๆตรงนี้ได้เลยเห็นไหม อ่าบ้านหลังนี้หรือว่าทั้งแปดหลังแนวนี้นะคะอยู่ในโซนเขาเรียกว่า Lakeside นะคะหรือว่าโซนที่โอที่โอตั้งชื่อขึ้นมาทาสีสันใหม่ renovate ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะตอนนี้โอจะพาทุกคนนะคะเข้าไปชมด้านในก่อนมีแอร์มีตู้เย็นมีทีวีทุกอย่างพร้อมให้บริการเลยนะจริงๆก็เปิดให้บริการอยู่ข้างในมีเตียงหนึ่งเตียงนะคะประมาณนี้นะคะมีโคมไฟมีที่วางของหัวเตียงมีโซฟานะคะหน้าต่างทั้งสามด้านนะคะสีสันภายในห้องทาใหม่ renovate ใหม่สวยงามประตูที่โอเข้ามานะคะหน้าต่างข้างๆนะคะทีวีนะคะตู้เย็นที่วางของกระติกน้ำร้อนทุกอย่างได้หมดเลยนะคะที่แขวนผ้ามีกล่องควบคุมไฟฟ้ามีแอร์ให้นะคะนี่คือภายในห้องน้ำนะคะทุกคนห้องน้ำก็ทำใหม่นะคะพื้นเป็นพื้นสีขาวเริ่มตรงนี้เลยแล้วกันนะคะมีห้องน้ำก็ต้องมีชักโครกนะคะมีที่ใส่นะคะกระดาษทิชชู่มีฝักบัวอาบน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่นมีที่ใส่สบู่นะคะรวมถึงกระจกนะคะเห็นไหม แล้วก็อ่างล้างมือนะคะตรงนี้เป็นโซนนะคะมุมอาบน้ำซึ่งก็จะมีการนะคะทำเป็นอ่างระดับต่ำเตี้ยไว้นิดหนึ่งนะคะเราจะได้เวลาแบบอาบน้ำน้ำจะได้ไม่กระเด็นออกไปนะคะ มีอ่าช่องระบายอากาศมุ้งลวดนะคะสองฝั่งเลยเห็นไหม อ่า สวยงามแล้วก็น่าอยู่มากๆเลยนะในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาททุกคนจะได้นะคะตั้งแต่ อี พี หนึ่ง ถึง อี พี เจ็ด นะคะทั้งหมดมีเจ็ดโซนโอทำเป็นเจ็ดคลิปเลยนะคะจะได้ ให้ลูกค้าทุกๆคนเนี่ยได้ชมบรรยากาศแบบละเอียดยิบเลยแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะชมรายละเอียดแบบฉบับเต็มเข้าไปดูที่ YouTube ได้นะคะคลิปก็จะปล่อยลงเร็วๆนี้นะคะภายในห้องนะคะเป็นฝ้าฉาบเรียบมีไฟฟ้าสี่จุด แบบนี้เลยนะคะทุกอย่างยังใหม่อยู่เวลาที่เราเดินออกจากห้องนะคะอารมณ์ก็คือเราจะเห็นวิวนะคะเป็น อ่าวิว เขาเรียกอะไรเป็นทะเลสาบแบบนี้เลยเห็นไหม สวยไหมสวยมากไม่ต้องกลัวนะว่าจะตกไหมนะคะนอกจากเด็กดื้อนะคะก็อาจจะตกลงไปได้เด็กดื้อเด็กลิงนะคะแต่ถ้าปกติก็คือไม่ตกอยู่แล้วนะคะ พื้นที่ทั้งหมดนะคะจัดสรรไว้ลงตัวมากๆแล้วนะคะในราคานะคะหนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาทเนี่ย พื้นที่ทั้งหมดเลยคือสี่สิบเอ็ดไร่สามงานห้าสิบเจ็ดตารางวานะคะเฉลี่ยก็ตกตารางวาละ เจ็ดพัน กว่าบาทเองนะคะหรือว่าไร่ละสองล้านแปดแสนกว่าบาทต้นมงต้นไม้บรรยากาศรอบนะคะทุกอย่างโอเคมากๆเลยเห็นไหมบรรยากาศดีๆแบบนี้สวยๆแบบนี้นะคะทุกคนสนใจรีบมาดูได้เลยได้สิ่งปลูกสร้างทั้งหมดที่โอพาชมไปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะโซนที่หกก็ประมาณตามนี้เลย สำหรับการพาชมนะคะในโซนที่หกนะคะก็จะประมาณตามนี้เลยนะคะมีบ้านพักทั้งหมดแปดหลังด้วยกันนะคะโอให้ชมตัวอย่างแค่หลังนี้หลังเดียวทุกคนจะได้อารมณ์ประมาณนี้ไปสีสันทั้งหมดทาใหม่สวยงามมากๆเลยนะคะขอย้ำนะในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาทบนพื้นที่เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดงสี่สิบเอ็ดไร่สามงานห้าสิบเจ็ดตารางวาทุกคนจะได้แบบนี้นะคะราคาถูกขนาดนี้รีบมาดูรีบมาจองเลยที่ดินที่เขาใหญ่นะคะทุกคนไร่หนึ่งเนี่ย สี่ห้าล้านขึ้นไปนะคะถึงแปดล้านเก้าล้านสิบล้านเลยแต่ที่นี่สิ่งปลูกสร้างพร้อมทุกอย่างกิจการพร้อมเลยนะคะแม้ว่าเราซื้อแล้วนะคะเราจะทำต่อก็ได้หรือว่าเราจะทำเป็นโครงการอื่นก็ได้นะคะการพาชมในโซนที่หกก็ประมาณตามนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะไปชมในโซนที่เจ็ดกันทุกคนพร้อมกันไหมคะถ้าพร้อมนะคะเลื่อนไปดูนะคะคลิปที่เจ็ดหรือว่าโซนที่เจ็ด อี พี ที่เจ็ดได้เลยไปกันเลยค่ะ